ประตูโลกใหม่ สวัสดี เราคือสภา Arthurian เรายินดีที่จะติดต่อกับคุณทุกคน เราเป็นนักแสวงหา นักผจญภัย และนักสำรวจ และนั่นคือหนึ่งในวิธีที่เราสอดคล้องกับทุกคนบนโลก คุณมาที่ดาวเคราะห์โลกเพราะคุณต้องการที่จะลิ้มรสเล็กน้อยของส่วนทั้งหมดของกาแล็กซี่ในที่เดียว และมันก็เป็นเพราะคุณมีความสัมพันธ์กับทุกส่วนต่างๆของกาแล็กซี่ที่โลกเป็นทางเลือกที่ชัดเจนที่สุดของคุณ แน่นอนว่ามีหลายเหตุผลว่าทำไมคุณถึงเลือกที่จะปลุกเสกที่นั่น และนี่เป็นเพียงหนึ่งเดียว และคุณคือนักเดินทางสำรวจ และนักผจญภัย และทุกสิ่งที่คุณเคยไป และทุกสถานที่ที่คุณเคยไปกำลังใช้บริการคุณในขณะนี้ คุณกำลังวาดภาพจากประสบการณ์เหล่านั้นทั้งหมดจากตัวคุณเอง ทั้งหมดจากสถานที่เหล่านั้น และคุณกำลังร่วมสร้างประสบการณ์แห่งความสามัคคีและความสงบสุขบนโลก แต่แน่นอนว่าคุณกำลังทดลองสิ่งที่ตรงข้ามกับสิ่งเหล่านี้ก่อน ทุกอย่างที่มีอยู่บนโลกนี้เพื่อประสบการณ์และไม่ใช่ประสบการณ์ทั้งหมดที่เป็นบวกที่จะพูดน้อยที่สุด แต่ความเป็นไปได้ทั้งหมดเหล่านี้ต้องมีอยู่เพื่อให้คุณให้ทุกดวงจิตวิญญาณได้ลิ้มรสของสิ่งที่พวกเขาต้องการจากประสบการณ์ทางโลก สิ่งที่คุณถูกลิขิตให้ทำตลอดชีวิตของคุณคือการคอยมาสู่สันติภาพและวิธีที่ทุกอย่างมีอยู่บนโลก คุณต้องยอมรับทุกสิ่งอย่างที่เป็นอยู่และเปลี่ยนแปลงตัวเอง คุณต้องเปลี่ยนแปลงและเมื่อคุณเปลี่ยนแปลงคุณจะได้สัมผัสกับโลกใหม่ โลกที่แตกต่างกัน โลกที่มีขั้วน้อยลง บอบช้ำและโศกนาฏกรรมน้อยลง ความสามัคคีมากขึ้น ความสามัคคี ความสงบ ความรัก ความสุข และความตื่นเต้น แต่วิธีที่จะไปสู่โลกนั้น ผ่านคนที่คุณอาศัยอยู่ในปัจจุบันที่ซึ่งมีความเกลียดชัง ความรุนแรง สงคราม การหยาบคาย การเลือกปฏิบัติและอื่นๆ คุณสามารถสร้างความแตกต่างบนโลกได้โดยการเปลี่ยนแปลงตัวเอง และมันก็ง่ายอย่างนั้นจริงๆ คุณคือศิลปินแห่งการเปลี่ยนแปลง แต่คุณคือการเปลี่ยนแปลงที่คุณกำลังทำ คุณคือผู้สงสาร และจะแสดงให้คนอื่นเห็นว่าหนทางสู่โลกใหม่คือการยอมรับความรักและสันติภาพกับโลกที่คุณอาศัยอยู่ในวันนี้ ตอนนี้ นี่หมายความว่าไม่มีอะไรที่สามารถทำได้เพื่อสร้างความแตกต่างบนโลก ไม่นะ ไม่มีอะไร หรือมีอะไรให้ทำอีกเยอะแยะ คุณสามารถกระจายการรับรู้ระดับนี้ได้ไหม คุณสามารถช่วยให้ผู้อื่นเข้าถึงสถานที่แห่งความชำนาญทางจิตวิญญาณที่พวกเขาเข้าใจว่าทุกอย่างได้รับการยอมรับและไม่มีอะไรขัดแย้งว่าทุกอย่างถูกสร้างขึ้นโดยวัตถุประสงค์ และทำหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่กว่า และอยู่ในระหว่างการทดลองกับโลกและสัมผัสกับโลกในขณะเดียวกัน ก็ร่วมสร้างโลกใหม่ คุณกำลังตัดสินใจว่าอะไรจะดีกว่าไปโดย ไม่ต้องต้านสิ่งที่เป็นอยู่ตอนนี้ แน่นอนว่าเป็นงานที่ซับซ้อนและยากสำหรับคนส่วนใหญ่ที่จะเข้าใจ แต่ภารกิจของคุณก็จะกลายเป็นตัวเองที่สูงขึ้น ตัวเองที่เห็นทั้งหมด รู้ทั้งหมด ยอมรับและรักทั้งหมด และคุณค่อยๆไปถึงประสบการณ์หลังจากประสบการณ์ และช่วงเวลาของการยอมจำนนของการสวดมนต์ คุณจะรู้ว่าคุณทำกับโลกนี้และด้วยประสบการณ์นี้ เพราะคุณจะรักทุกสิ่งและมองทุกอย่างเป็นซอส แปลว่าแหล่งที่มา แล้วคุณจะเข้าสู่ประตูของมิติที่ห้าและโลกใหม่ และมันจะเป็นเวลาที่รุ่งโรจน์อย่างแท้จริง เราเป็นสภา Arthurian และเรารักการเชื่อมต่อกับคุณ ครับ ฝากกดข้อความต่อไปด้วยนะครับผม หากข้าพเจ้าได้สื่อออกไป ทำให้พี่ๆทุกท่านฟังแล้วเกิดความไม่เข้าใจไม่กระจ่างแจ้ง กราบวิงวอนบรมครูครูบาอาจารย์ทุกพระองค์ ประสิทธิเสริมเติมปัญญาให้กับตัวพี่ๆทุกท่าน ฟังแล้วเกิดความเข้าใจกระจ่างแจ้ง เจริญสุขเจริญธรรมขอบพระคุณครับ